สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านขอเชิญต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวด่วนเลขดังนะครับ ช่องที่จะพาทุกท่านไม่ว่าจะเป็นคอหวยเซียนหวยหรือสายมูเตลูทั้งหลาย ไปพบกับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ในแวดวงหวย ไม่ว่าจะเป็นหวยในประเทศหรือหวยต่างประเทศ เราจะรวบรวมข้อมูลและอัปเดตข่าวสารให้ท่าน ให้ได้รู้ก่อนใครแบบรวดเร็วฉับไวชนิดงวดต่องวด และวันนี้ช่องของเราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดหวยดังที่ไหนมานำเสนอ ขอเชิญไปรับชมได้เลยครับ คอหวยส่องเลขเด็ดพิธีบวงสรวงองค์เพชรภัทรนาคราช หวังลุ้นโชคงวด 16 ตุลานี้ เมื่อวันที่ 15 ตุลาที่ผ่านมา มีรายงานว่าคณะทอดกฐินสามัคคีจากจังหวัดชลบุรี ได้จัดทำพิธีบวงสรวงองค์ปู่เพชรภัทรนาคราช บนเขาวัดว่าเอ็นตำบลศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อขอบารมีและเสริมความเข้มขลังในการประกอบพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล ที่จะนำไปแจกจ่ายผู้มีจิตศรัทธาในวันทอดกฐินสามัคคี ในวันที่ 23 ตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้ โดยมีเหล่าคณะกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้านมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีการแล้ว เหล่าผู้ที่มาร่วมพิธีได้ไปส่องดูขันน้ำมนต์ที่โต๊ะพิธี เพื่อหาเลขเด็ดไว้เสี่ยงดวง ปรากฏว่าน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์นั้น หยดเป็นดอกจันเรียงตัวเป็นตัวเลขอย่างน่าอัศจรรย์ โดยมีลักษณะคล้ายเลข 3 และ 9 แต่หากมองกลับอีกด้านจะเห็นเป็นเลข 6 ตัวเดียว ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่ปู่เพชรภัทรนาคราชบันดาลให้โชค และมีบางคนได้ดูเลขธูปอธิษฐานหน้ากระถางธูปซึ่งปรากฏเป็นเลข 15 ทำให้เหล่าชาวบ้านและผู้ร่วมพิธีบางคนนำไปรวมกับเลข 6 ในน้ำตาเทียนทำให้ได้เลข 3 ชุดไปก็คือ 39 กับ 15 และ 156 โดยตัวเลขดังกล่าวถูกผู้ร่วมพิธีในวันนั้น แห่กว้านซื้อบริเวณแผงลอตเตอรี่ที่อยู่ใกล้ๆเป็นจำนวนมาก โดยแต่ละคนก็หวังว่าตนเองจะได้รับโชคน้อยโชคใหญ่ไปตามๆกัน หากใครอยากลองเสี่ยงดวงก็สามารถนำแนวทางนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและวิจารณญาณของทุกท่านในการเสี่ยงโชคแต่ละครั้งด้วยนะครับ ทางเราทีมงานข่าวด่วนเลขดัง ก็หวังว่าให้ทุกท่านมีแต่โชคดี และถูกรางวัลใหญ่กันทั่วหน้านะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์ วันนี้ทางเราทีมงานข่าวด่วนเลขดังขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมมาคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปใหม่ๆ มาแบ่งปันกันนะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่กดติดตาม ก็ขอให้กดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ